ถึงจุดอิ่มตัว ประกาศแขวนไมค์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนรู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับดาวมยุรีที่ล่าสุดได้ประกาศแขวนไมค์แล้ว จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันค่ะ โลดแล่นอยู่บนเส้นทางเสียงเพลงมานานกว่าครึ่งชีวิตแล้ว สำหรับนักร้องสาวดาวมยุรี แต่พักหลังมานี้จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวรับงานน้อยลง ซึ่งก็ทำเอาแฟนเพลงใจหายไม่น้อย หลังล่าสุดมีข่าวว่านักร้องสาวประกาศแขวนไมค์ออกจากวงการ โดยล่าสุดดาวมยุรีได้ออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์กันชัดๆไปเลย ในรายการคุยแซ่บโชว์ ถึงกระแสข่าวดังกล่าว ดาวยืนยันว่า แขวนไมค์ในที่นี้คือการรับงานคอนเสิร์ตจากนี้ไม่รับแล้ว แต่จะร้องเพลงออกรายการก็จะมีบ้าง หรือจะรีวิวสินค้าก็ยังรับอยู่ แต่สาเหตุแขวนไมค์เพราะอยากจะพัก มันเลยช่วงเวลาที่เราเดินสายมาเยอะ เดินทางก็เยอะ ซึ่งคนข้างๆก็อยากให้เราพัก อยู่บ้านบ้างทำชีวิตตัวเองให้มีความสุข ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็มีทำธุรกิจส่งออกบ้าง แต่ถ้าแฟนๆคิดถึงก็ติดตามได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อัปเดตเคลื่อนไหวตลอด